เช้านี้ที่หน้าบ้านเด้อค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งบักหุ่งก็เป็นบักหลายๆ ดอกไม้ ดอกกุหลาบกำลังแตก แม่เพ็ญสิได้ย้ายไปใส่กันดินอยู่ที่ทุ่งนาไว้อยู่ เพราะว่ามันต้องได้ใส่ดินลึกเนาะ ดอกกล้วยไม้เริ่มเหี่ยวแล้ว กำลังออกดอกใหม่ก็มี เหี่ยวก็มีนะคะ ไปเบิ่งกบ พี่พหัส พุ้นน่ะ ใส่ชุดนอน ไปยามตุ้มกบเมื่อเช้าได้กี่ตัว
ได้สองตัว ตัวใหญ่
ได้สองตัว ตัวใหญ่เลยบอก
ได้สองตัว
เมื่อคืนนี้หมานจักบาท
เมื่อคืนนี้แล้ว เลขลาวเหรอ
แม่น
สามตัว
สามตัว
214
เนาะ
ถูกบ่หลายดอก
คันผู้ใดตัดเล่นก็สิได้บนล่างเนาะ
แม่น
ของหมอดูเลขเด็ดก็คือกัน ถ้าผู้ใดตัดเล่นก็ได้บนล่างนะคะ โอ้ ตัวใหญ่อีกแล้ว อีหยังวะ ได้แต่ตัวใหญ่ๆ เอฟเอฟพุ้นน่ะ หวาย หวาย ไปเบิ่ง เมื่อคืนนี้ได้สามตัว มื้อนี้เช้า มื้อเช้าได้สองตัว เป็นห้าตัวมื้อนี้ เมื่อวานนี้กับมื้อนี้ได้ห้าตัว โอ้ อีกะปูดอง <laughs> อีปูยามนี้เริ่มสิมันละเด้อค่ะ เอฟซี ไปเบิ่งกบอยู่ในถังค่ะ ว่าค่อยได้ ค่อยละสะอ่อน ไอ้พาดไปใส่หากินนะ ได้ถูกตลอด หมานตลอดเลย จำเบิ่ง จำเบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตัวใหญ่ๆ เอฟเอฟ เมื่อวาน มื้อก่อนได้เจ็ดโต มื้อนี้ได้รวมทั้งหมดห้าโต เป็น 12 โตแล้วเนาะ กินบ่เบิด พุ้นน่ะ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ พุ้นน่ะ เออ เอา โดดขึ้นมา กบนาแท้ๆ นะคะ กบนาจริงๆ บ่ได้จกตาเด้อเนาะค่ะ เพิ่นหาเอง เพิ่นหมานค่ะ หาอยู่หากินหมานนะ นอกบ้าน อันนี้ข้างบ้านเด้อนี่ค่ะ กำแพงข้างบ้าน นั่นนะ ตอนเช้าๆ เช้าอีหยัง 6 โมงครึ่งล่ะ <laughs> ตามนี้ค่ะ บ้านผู้ใดหนาวแน่ ขอเสียงเลยเด้อค่ะ จะเป็นคลิปยาวแน่เนาะ มาทักทายสบายดีตอนเช้าของวันที่ 28 ตุลาคม 2568 นะคะ แม่น้องคำแพงมาทักทายสบายดี เอฟซี ทางช่องน้องคำแพง Channel วันนี้ เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดร ของอาจารย์ไสว แล้วก็น้องเพชรนำโชคในคลิปนี้นะคะ แม่เพ็ญฝากเอฟซีทั้งช่องเบิ่งคลิปให้จบ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ก่อนจะเข้าไปเบิ่งผลงาน ของแต่ละสำนักและตัวเลขแนวทางมื้อนี้นะคะแม่เพ็ญก็จะมาถามข่าวข่าว FC ทางช่องเมื่อวานนี้เป็นจังใดกันแน่ ลาวพัฒนาและฮานอยมีผู้ใดหมานบ่ ผู้ใดหมานขอเสียงแหน่เด้อค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกเซียนทุกอาจารย์ไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ถูกสามตัวตรงๆนะคะ อ่ะ วันนี้แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิงผลฮานอยพิเศษเนาะ เมื่อวานบนออกที่ 486 ล่างออก 20 ผลฮานอยปกติบนออก 583 ล่างออก 27 ส่วนผลฮานอย VIP บนออก 651 ล่างออก 23 นะคะ เมื่อวานนี้ผู้ใดถูกสามตัวนะคะ ขอเสียงแหน่เด้อ สำหรับแม่น้องคำแพงถูกแค่เลขสองตัว ฮ่าฮ่า บ่ได้ซื้อสามตัวเนาะ ของหมอดูเลขเด็ดเพิ่นให้มาเม็ดเดียวก็ยังบ่ซื้อนำเพิ่นอยู่ โอ้ย ก็งึด ปกติแม่เพ็ญซื้อเด้ แต่เมื่อวานนี้มันเป็นอิหยัง มีเครื่องๆข้างๆ บ่อยากซื้อเนาะ ของเซียนอุดรเมื่อวานนี้ฮานอยรวมวิ่งรูดเด่น 1 รอง 2 ตัววิ่งตัวรูด 1 มา 2 มา จับคู่ให้เข้าอยู่ที่ 51 เนาะ เพิ่นให้มา 15 เลขออก 51 บนของฮานอย VIP เข้า 1 ฮานอยนะคะ ส่วน 2 บ่มี 20 นะคะ FC เนาะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดเด่น 9 เม็ดเดียว เมื่อวานนี้ฮานอยหลุดนะคะ บ่เข้า แต่ว่าลาวแตกสามตัวโต๊ดนะคะ FC ให้มา 214 เลขออก 412 กลับกันเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นเขียน 214 สองเทื่อนะคะ FC สองชุดเลยเนาะ แม่เพ็ญเปลี่ยนมาเป็น 217 ให้นั่นนะเนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปคงจะฮู้ละเมื่อวานนี้ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ เมื่อวานวิ่งรูดเด่น 1 เม็ดเดียว 1 มาอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 8 มา แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ 86 83 ให้มา 82 กับ 87 ชุยไปอันละแต้มเนาะ ของอาจารย์ไสววิ่งรูดเด่น 3 เม็ดเดียว 3 มานะคะ 2 ฮานอย จับคู่ให้นี่ค่ะ เข้าอยู่ชุด 3 ตัวบนนะคะ เข้าล่างของฮานอย VIP 1 ฮานอยเนาะ น้องเพชรนำโชควิ่งรูดเด่น 3 รอง 8 มาด้วยกันนะคะ 38 83 เนาะ ส่วนตัวจับคู่ก็อยู่ในชุด 3 ตัวนะคะ 27 72 มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 28 กันเลยนะคะ สำหรับฮานอยรวมน้องเพชรนำโชควันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่น 6 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 66 60 64 68 ชุดรอง 00 04 08 3 ตัวบน 160 660 864 572 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะวิ่งรูดมาทั้งสองตัวจับคู่ชุดสองตัวบอเข่าอยู่ในชุดสามตัวนะคะสองตัวล่างของฮานอย VIP นะคะของฮานอยปกติเว้าผิดค่ะ สำหรับวันนี้ให้มาใหม่แล้วเป็นวิ่งรูดเด่นที่ 6 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 66 60 64 68 ชุดรอง 00 04 08 3 ตัวบน 160 660 864 572 นะคะ มาต่อที่ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ไสวนะคะสำหรับของอาจารย์ไสววันนี้นั้น ให้วิ่งรูดบนล่างเด่น 4 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวมี 14 24 34 74 ชุดรองก็จะเป็น 84 94 และ 04 นะคะ เมื่อวานค่ะของอาจารย์ไสววิ่งรูดเด่น 3 3 มา 2 ฮานอยนะคะ มานอยปกติกับฮานอย VIP เนาะแต่ว่าจับคู่อยู่ในชุด 3 ตัวนะคะ ชุดกันเนาะก็คือ 2 3 ล่างของฮานอย VIP นั่นเอง วันนี้อาจารย์ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 4 เม็ดเดียวนะคะ ชุด 2 ตัวก็จะมี 14 24 34 74 และชุดรอง 84 94 และ 04 นะคะ มาแคปหน้าจอเอาของน้องเพชรนำโชคและอาจารย์ไสวก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวพาไปตามของซีเซียนกันต่อเนาะ อ่ะโอเคนะคะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะไปต่อค่ะ มาต่อที่ตัวเลขแนวทางของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้เด่นที่ 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้นให้ 8 1 8 2 8 7 แล้วก็ชุดรอง 9 1 9 2 และ 98 นะคะเซียนโคราชเมื่อวานนี้ลาวพัฒนาของเซียนโคราช เข้าบนล่างชุดเน้นทั้ง 2 ตัวเลยเนาะเพิ่นเน้นวงกลมที่ 2 1 2 4 เนาะแล้วก็2 2อย่าง27บอกเนาะก็เข้าที่ 21 กับ 24 บนล่างเลยนะคะ ออกตัวกลับนะคะสำหรับวันนี้มาเบิงฮานอยของเซียนโคราชเนาะเมื่อวานวิ่งลูดเข้าตัวเด่น แต่ว่าจับคู่บ่เข้ามือนี้ให้มาไม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่ 8 รอง 9 เหมือนเดิมนะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวก็ชุดเดิมเลยนะคะ FC ชุดเน้นก็เป็น 8 1 8 2 8 7 ชุดรองก็คือ 9 1 9 2 และ 98 นะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดเด่น 3 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 31 กับ 39 ส่วนชุดรอง 91 กับ 98 นะคะ เมื่อวานเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 1 เม็ดเดียว 1 มาอยู่ มานอยสุดท้ายเนาะ ให้ 14 เลขออก 15 เนาะ งวดนี้วันนี้เซียนเชียงใหม่ให้มาแล้ว เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 31 กับ 39 ส่วนชุดรอง 91 กับ 98 นะคะ แคปหน้าจอเอาของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่เด้อจากฮานอยรวมวันนี้ อ่ะ โอเคนะคะ แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อที่ของเซียนอุดร ส่วนตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรวันนี้ ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 รอง 3 จับคู่ชุดเน้นให้เป็น 21 กับ 23 ชุดรอง 31 กับ 34 นะคะ เน้น 2 คู่รอง 2 คู่เนาะของเซียนอุดรวันนี้ เหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานวิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 2 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้ง 2 ตัว 1 ก็มา 2 ก็มา จับคู่ให้เข้าอยู่ที่ 15 เลขออก 51 บนของฮานอย VIP 1 ฮานอยนะคะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 3 จับคู่ชุดเน้นก็คือ 21 กับ 23 ส่วนชุดรอง 31 กับ 34 นะคะ สุดท้ายคลิปนี้มาปิดคลิปด้วยของพี่พหัสนะคะ แนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่น 1 เม็ดเดียวนะคะ 12 13 18 19 เน้นที่ 12 กับ 13 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ของพี่พหัสวิ่งรูดเด่น 9 เม็ดเดียวหลุดนะคะ บ่มาเลยเนาะค่ะ หลุดค่ะ วิ่งรูดหลุด จับคู่ก็หลุดไปตามๆ กันเนาะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 1 เม็ดเดียวค่ะ จับคู่ชุดเน้นก็จะให้มาเป็น 12 กับ 12 12 กับ 13 ชุดรองก็จะเป็น 18 กับ 19 นะคะ มาแคปหน้าจอค่ะ เซียนอุดรและก็ของพี่พหัสวันนี้นะ จบคลิปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะตามแนวทางฮานอยแยกแม่นๆ ของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาเนาะ แล้วก็จะมีฮานอยรวมมาเพิ่มเติม ก็จะมีของฮานอยรวม ยังมีของสุดใจพารวย หมอดูเลขเด็ดพ่อเกลียง แล้วก็แม่ลิ้วพารวยนะคะ มารอติดตามชมด้วยกันเป็นคลิปต่อไปเนาะค่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีกันต่อนะคะ อีก 2-3 มื้อก็จะได้ลุ้นรัฐบาลไทยกันแล้วนะคะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดอย่าลืมเด้อ คอมเมนต์ใต้คลิปมาแลกเปลี่ยนแนวทางกันได้นะคะ ทุกๆ อย่าง ทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ที่ให้ตัวเลขมา ก็ให้เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ เอาไปเทียบเทียนใส่กันนะคะ หลายๆ สำนัก หลายๆ อาจารย์เนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ